คุณแพทองธาร ชินวัตร พร้อมด้วยคุณเอมพี่สาวให้สัมภาษณ์หลังเข้าเยี่ยมอดีตนายกทักษิณ ชินวัตร ความรู้สึกของลูกสาวหลังเข้าเยี่ยมคุณพ่อ คุณแพทองธารให้สัมภาษณ์ว่าที่ผ่านมาคุณพ่อและคุณแม่ไม่ได้เจอกันมา สิบเจ็ด ปี ซึ่งครอบครัวชินวัตรก็มีหลายรสชาติ ก็ให้กำลังใจกันไปในทุกเรื่อง มาฟังเสียงคุณแพทองธารกันค่ะ
ได้เจอคุณพ่อนะคะ แล้วก็ <coughs> ก็ตัดผมสั้นแล้วนะคะ แล้วก็เยี่ยมผ่านกระจกวันนี้นะคะ ไม่ได้ไม่ได้ เอ่อไม่ได้ไม่ได้เอ่อไม่ได้เจอตัวไม่ได้สัมผัส เจอผ่านกระจก ก็ได้พูดคุยกันนะคะ ก็ส่งกำลังใจ ให้ให้คุณพ่อนะคะ แล้วก็แต่คุณพ่อก็จิตใจเข้มแข็งนะคะเข้มแข็งกว่าเราอีก ก็จิตใจเข้มแข็งแล้วก็ให้ให้กำลังใจเรา เขาเขาก็พูดเรื่องขอบคุณกำลังใจมากกว่านะคะ ก็เป็นขอบคุณทุกคนที่ส่งผ่านกำลังใจให้เขา แล้วก็จริงๆ